ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ในเว็บไซต์ LiveWorksheet แบบปรนัย แต่ไม่ใช่ปรนัยธรรมดานะครับ เป็นปรนัยที่สามารถทำให้โจทย์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็นโจทย์ที่สามารถฟังเสียงได้ทำยังไงไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ Liveworksheet episode ที่ 33 มายังไงครับเนี่ยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณครูท่านหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามาใน Inbox ของ Teachdent Share นะครับ ก็เลยเกิดไอเดียทำให้เป็นคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสร้างข้อสอบหรือแบบทดสอบแบบปรนัยนะครับ แบบอาจจะเป็น 3 ตัวเลือก 4 ตัวเลือกก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณครูจะออกแบบ แต่ที่พิเศษก็คือเราจะใช้สำหรับเด็กเล็ก อาจจะเป็นประถมต้นนะครับ ที่อาจจะยังอ่านหนังสือไม่คล่องหรือว่าอ่านไม่ออกนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยสามารถกดฟังเสียงโจทย์ แล้วก็ตัวเลือกของข้อข้อนั้นได้แทนการอ่าน จะทำยังไงไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเด้อครับเด้อไปเรียนรู้กันครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นในการสร้างนะครับ สิ่งสำคัญคือ เราจะต้องเตรียมทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ อันที่หนึ่งก็คือแบบทดสอบแบบปรนัยนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นวิชาการงานอาชีพป.1 เป็นตัวอย่าง 3 ข้อนะครับ อันที่ 2 ก็คือรูปแบบของใบงานใน LiveWorksheet นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นแบบที่เล่นเสียง MP3 นะครับ แบบที่ 7 ตรงนี้นะครับผม และสิ่งต่อไปครับก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องอัดเสียงนะครับ ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดในคอมพิวเตอร์เนี่ยใน Windows 7 นะครับ หรือว่า Windows 7 เนี่ยก็ใช้โปรแกรมอย่าง Sound Recorder แต่ถ้าเกิดเป็น Windows 8 ขึ้นไปนะครับ Windows 8 Windows 10 เนี่ยจะชื่อโปรแกรมว่า Voice Recorder ซึ่งจะมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่อัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องนำไฟล์ที่ได้มาเนี่ยไปแปลงเป็น MP3 ด้วย อยากรู้ไหมครับว่าทำยังไงไปดูกันครับโอเคครับ การอัดเสียงนะครับแบบทดสอบในแต่ละข้อเป็นไฟล์ MP3 เนี่ยคุณครูแต่ละท่านจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ที่ตนเองถนัดหรือว่าเคยใช้อยู่แล้วก็ได้ แต่ว่าที่ยกตัวอย่างมาในที่นี้นะครับ ผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Sound Recorder ซึ่งมีอยู่แล้วในระบบปฏิบัติการ Windows 7 นะครับ ผมก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ คู่กับแบบทดสอบแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มอัดเสียงนะครับ Start Recording เลย ซึ่งเวลาเราอัดเนี่ยเราจะอัดแยกกันเป็นข้อๆนะครับ อัดแยกกันเป็นข้อๆแบบนี้นะครับ แบบทดสอบวิชาการงานป .1 คำชี้แจง จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว หลังจากนั้นก็กด stop recording นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ไฟล์เนี่ยจะเป็น .wma นะครับ เราจะเซฟไปก่อน เดี๋ยวเราไปแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะพิมพ์ตรงนี้เป็น 000 นะครับ แล้วเซฟ เมื่อกี้ที่ผมอ่านนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหัวแบบทดสอบแล้วก็คำชี้แจงนะครับ ต่อไปเราจะอ่านข้อที่ 1 พร้อมๆกันนะครับ กด start ครับ ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นหลักการในการเลือกใช้วัสดุที่ถูกต้องในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ กอไก่ เลือกใช้วัสดุที่หายาก ขอไข่ เลือกใช้วัสดุที่ปลอดภัย คอควาย เลือกใช้วัสดุที่มีราคาแพง หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าไฟล์ที่เราได้มาเนี่ยเป็นไฟล์ที่มีนามสกุล .wma อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เราต้องนำไฟล์ที่เราอัดไว้เนี่ยนะครับ ไปแปลงเป็น mp3 ด้วยวิธีการง่ายๆ ดังนี้ครับ โอเคครับ ในตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่เว็บไซต์ convertio.co นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้แปลงไฟล์แบบฟรีๆนะครับผม ซึ่งเวลาที่ทุกท่านเลือกนะครับ ก็แค่มาที่ Google นะครับ มาที่ Google ง่ายๆนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า WMA to MP3 แล้วกด Enter นะครับ ก็จะเจอเลยเว็บไซต์แรกนะครับ กดเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการเลือกไฟล์เข้ามาครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือก 2 ไฟล์เลยนะครับ คือ 000 แล้วก็ 001 นะครับ กด Open ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นกดแปลงเลยครับ ก็จะรอสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าไฟล์นั้นมีขนาดความจุเท่าไหนนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมมองดูแล้วไม่ถึง 1 เมกะไบต์ด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นแค่กิโลไบต์เท่านั้นนะครับ หลังจากที่แปลงเสร็จแล้วก็จะเห็นคำว่าเสร็จตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการบันทึกไปในส่วนที่ต้องการนะครับ อันนี้ผมจะลองพิมพ์ mp3 ต่อท้ายด้วยก็ได้นะครับ กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งอีกไฟล์หนึ่งครับ อันนี้ก็เป็น mp3 แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันไม่อยากอัดเสียงเองอ่ะมีเว็บไซต์แนะนำไหมที่นำข้อความไปแล้วอ่านออกเสียงให้ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มาใช้คำตอบคือมีครับ ไปดูครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ เพียงแค่ทุกท่านเนี่ยมาที่เว็บไซต์ soundoftech.com นะครับ หลังจากนั้นนะครับในพื้นที่ของ text เนี่ยให้พิมพ์โจทย์แล้วก็ตัวเลือกลงไปเลยนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าให้พิมพ์ต่อกันแบบนี้ไม่ต้องกด enter นะครับ ซึ่งถ้าเกิดในแบบทดสอบเนี่ยจะเห็นว่า กอไก่ก็อยู่บรรทัดหนึ่งขอไข่อยู่บรรทัดหนึ่งคอควายอยู่บรรทัดหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะนำมาใช้ในเว็บไซต์ Sound of Text เนี่ยให้พิมพ์ต่อกันในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นในส่วนของ Voice นะครับให้เลือกเป็นภาษาไทย ซึ่งก็จะเรียงตามพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งแต่ A ถึง Z ตัว T ก็จะอยู่ด้านล่างๆหน่อยนะครับตรงนี้นะครับแล้วกด Submit ก็จะได้เสียงออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ขออนุญาตกดฟังพร้อมๆกันนะครับโอเค
การเก็บวัสดุที่เป็นปฏิทินแบบประหยัด
ชัดเลยครับนี่เลยเสียง Google นะครับ ถ้าเกิดไม่ติดใจอะไรแล้วกลัวว่าเด็กๆจะตกใจเนี่ยก็ใช้เสียงในเว็บไซต์ Sound of Text ได้หรือเสียงของ Google ได้ แต่ถ้าจะให้ดีและอยากแนะนำคือใช้เสียงของคุณครูเถอะนะครับ แต่ว่าเราจะลองดูนะครับว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผม โอเค ผมขออนุญาตกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วบันทึกนะครับไปในส่วนที่ต้องการ อันนี้เป็น 002 mp3 นะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์ Sound of Text เนี่ยจะเป็นไฟล์ mp3 อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปแปลงอีกให้เสียเวลานะครับ กด save เลย โอเคครับ ในตอนนี้เราก็ได้ทรัพยากรครบพร้อมตามที่เราต้องการแล้ว ต่อไปเราไปสร้างจริงๆในเว็บไซต์ LiveWorksheet กันครับ ไปดูกัน โอเคครับ เราก็จะมาที่เว็บไซต์ LiveWorksheet นะครับ ใครยังไม่ได้เรียนรู้แล้วก็สมัครใช้งานนะครับ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของ Teachdent Share นะครับ มีถึง 32 ตอนด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่ 33 แล้วนะครับ แล้วบอกเลยนะครับว่าเว็บไซต์ LiveWorksheet เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่อยากจะแนะนำให้คุณครูทุกท่านได้รู้จักจริงๆนะครับ และส่วนตัวเลยผมถือว่าเป็นหนึ่งเว็บไซต์ที่ the best ที่สุดในปีพ.ศ. 2564 นี้เลยครับ ไปเรียนรู้กันนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปที่ Make Interactive Worksheet กด Get Started นะครับ แล้วไปที่ชุดไฟล์นะครับทำการเลือกไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ กดเข้ามา แล้วกด Open นะครับ กด Upload เลย ก็เข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับ แน่นอนครับมาถึงแล้วนะครับ ใบงานที่ดีนะครับ หรือว่าแบบทดสอบที่ดีเนี่ยควรจะมีพื้นที่ให้นักเรียนได้เขียนชื่อก่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำไว้นะครับ แต่ยังไงก็ขออนุญาตกรอบนิดนึงก็แล้วกันนะครับ จะขึ้นมานะครับในลักษณะแบบนี้เราก็จะเริ่มต้นนะครับในการสร้างแบบทดสอบก่อนนะครับ ผมก็จะกรอกไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ปกตินะครับก็จะเป็น select นะครับ select no กับ select yes นะครับ ในที่นี้ผมก็จะขอทำก่อนนะครับในลักษณะแบบนี้อันนี้เป็น select no นะครับ ข้อใดเป็นหลักการในการเลือก ข้อใดเป็นหลักในการเลือกใช้วัสดุที่ถูกต้องในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆนะครับ น่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะเป็น select yes นะครับผม โอเค แล้วก็สุดท้ายตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น select no ลองกด preview ดูนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ preview แบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับต้องการ ใส่เสียงเข้าไปนะครับคำถามคือทำอย่างไรนะครับคำตอบง่ายนิดเดียวครับ เราจะวาดไปในพื้นที่ที่ต้องการนะครับ วาดไปในลักษณะแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปนำโค้ด นะครับ เกี่ยวกับการเล่นเสียงที่เป็น MP3 นะครับ นั่นก็คือรูปแบบนะครับเป็น play MP3 แล้วก็โคลอนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ผมจะลองนำเข้ามานะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วก็จะเด้งหน้าต่าง pop up มาให้เราเลือกไฟล์ MP3 เลยนะครับ เราก็จะเลือกนะครับ ในที่นี้ผมก็จะกด choose file แล้วทำการเลือกไฟล์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 001 MP3 นะครับ ข้อนี้ แล้วนะครับหลังจากที่เลือกแล้วก็กดอัปโหลด ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับโอเค ลองทำอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้จะขออนุญาตคัดลอกเลยก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ลองกด preview ดูครับทีนี้ นะครับลองฟังเสียงดูนะครับ ในข้อนี้นะครับ ผมลองดูครับ ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นหลักการในการเลือกใช้วัสดุที่ถูกต้องในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ถ้าเกิดเด็กๆฟังรอบที่ 1 ไม่ทันครับ ข้อที่เจ๋งและข้อที่ดีคือสามารถฟังซ้ำได้ ข้อที่ 1 เห็นไหมครับ นี่คือความเจ๋งนะครับ โอเค ลองมาดูข้อที่ 2 ครับ เป็นเสียงจากเว็บไซต์ Sound of Text เสียงของ Google นะครับ เป็นแบบนี้เลย
การเก็บวัสดุที่เป็นปฏิทินแบบประหยัดพื้นที่ควรเก็บอย่างไรก
โอเคครับ นั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปอัดเสียงเองนะครับผม แล้วหลังจากที่เราเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะกดบันทึกนะครับใบงานของเรานะครับ ผมจะขอพิมพ์ตัวอย่างว่า TDS SOUND ก็แล้วกันนะครับ แล้วกด Save หลังจากนั้นนะครับก็ลองกด Open Worksheet ดูนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้แบบทดสอบหรือข้อสอบออนไลน์ที่สร้างจากเว็บไซต์ LiveWorksheet นะครับ ในรูปแบบที่เป็นปรนัยแต่ไม่ใช่ปรนัยธรรมดาครับ เป็นปรนัยที่ มีเสียงด้วยนะครับ เป็นปรนัยที่สามารถฟังเสียงในโจทย์และตัวเลือกได้ เจ๋งสุดๆไปเลยไหมครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย แล้วก็ขอบคุณคุณครูที่เป็น ต้นคลิปนะครับ หรือว่าเป็น จุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ผมใครติดปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับการสร้างใบงานจากเว็บไซต์ LiveWorksheet นะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาล่างคลิปนี้ หรือว่าจะ inbox มาคุยกันได้ตลอดนะครับ แล้วก็อย่างที่มีคำถามขึ้นมานะครับคำถามหนึ่งก็คือ คนไหนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ยนะครับ ในรูปแบบของฟังเสียงเนี่ยเหมือนจะมีปัญหานะครับ แต่มีคุณครูท่านหนึ่งมาตอบให้แล้วครับว่า แนะนำให้เปิดด้วยเบราว์เซอร์ Google Chrome ครับ ถ้ากลัวว่าเด็กๆจะคัดลอกลิงก์ไปแล้วยุ่งยากไปเปิดใน Chrome เนี่ย แนะนำนะครับใน iOS ไม่ว่า iPhone นะครับ iPad ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Chrome มาครับ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆเปิดใบงานออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชัน Chrome ก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วยและที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ Live Worksheet episode ที่ 33 ก็มาแล้ว แล้วก็จบแล้วนะครับ หวังว่าจะมีความสุขที่ได้เรียนรู้ร่วมกันพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ดูจบแล้วอย่าลืมไปลองทำนะครับ ลองทำแล้วนำไปใช้ก็อย่าลืมรีวิวมาให้ฟังด้วย เพื่อเป็นไอเดียให้กับคุณครูท่านอื่น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share นะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวีดัส สวัสดีครับ